ปัจจุบันของเบลล่า ราณีหลังจากที่มีข่าวออกมาว่าพระเอกดังอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศได้เลิกกับทางด้านแฟนสาวซึ่งก็คือนางเอกสาวเบลล่า ราณีแคมเปญและจากที่กรณีทางด้านเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศเลิกลาเบลล่า ราณีแคมเปญแล้วว่ามีเรื่องมือที่3ไม่มีมันเป็นเรื่องของคนสองคนตลอดระยะเวลา9ปีที่คบกันมามีความสุขแต่ที่ต้องเลิกกันนั้นเป็นเรื่องของการปรับจูนไม่ลงตัวแต่ตอนนี้ก็ยังเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันเรื่อง move on ตอนนี้เวียมีคนคุยใหม่แล้วเป็นคนนอกวงการเพราะโสดแล้วทำอะไรก็ได้ หลังจากที่ออกมาให้สัมภาษณ์ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าทางด้านเวียร์ ศุกลวัฒน์ นั้นเจอกระแสดราม่าอย่างหนักโดนชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์หลังออกมายอมรับ ว่า move on มีคนคุยแล้วซึ่งทำเอาทัวร์ลงเวียร์ ศุกลวัฒน์อย่างหนักเลยทีเดียว ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีข่าวออกมาว่าทางด้านเบลล่า ราณีได้เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศเป็นทริปแรกที่หลังจากเลิกเวียร์ ศุกลวัฒน์เลยเดินทางเบลล่า ราณีได้เดินทางไปกับแก๊งเพื่อนและผู้จัดการส่วนตัวบินลัดฟ้าไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์และล่าสุดนั้นทางสาวเบลล่าได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วหลังมีข่าวตนไปโผล่อยู่ที่ต่างแดนกับแก๊งเพื่อนโดยโพสต์ภาพพร้อมระบุว่าสวิตที่ไม่ใช่ปลั๊กไฟหลังจากนั้นชาวเน็ตก็ต่างคอมเมนต์ส่งหัวใจเป็นกำลังใจให้รัวๆ